สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับโอกาสทางธุรกิจใหม่นะครับของบริษัท Unilever นะครับที่ชื่อว่า Unilever Life นะครับ ก็ Unilever Life นะครับเป็นธุรกิจนะแนวใหม่นะครับที่ตอบโจทย์คนนะครับทุกคนนะครับทุกเพศทุกวัยนะครับไม่ว่าจะชอบช้อปปิ้งออนไลน์นะครับชอบขายของออนไลน์นะครับหรือว่าชอบในการขยายแฟรนไชส์นะครับก็สามารถทำธุรกิจนี้ได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับขอแนะนำบริษัท Unilever ก่อนนะครับบริษัท Unilever เนี่ยนะครับก็เป็นเบอร์หนึ่งนะครับในด้านของอุปโภคบริโภคนะครับมากว่า130ปีนะครับ นะยอดขายนะครับ2ล้านล้านบาทนะครับมีโรงงานทั้งหมด270โรงงานนะครับแล้วก็มีแบรนด์เนี่ยมากมายนะครับมากกว่า400ตราสินค้านะครับที่จำหน่ายอยู่ใน190ประเทศทั่วโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์พวก สบู่โดฟนะครับสบู่ลักซันซิลไอศครีมวอลชาลิปตันนะครับโอโม่วัสลีนคอมฟอร์ตคานอนะครับแล้วก็แบรนด์อื่นๆอีกมากกว่า400แบรนด์นะครับ ปัจจุบันนะครับ 2,000 ล้านคนนะครับที่ใช้สินค้าของ Unilever ทุกวันนะครับ โดยที่ Unilever นะครับก็มีเรื่องของการวิจัยสินค้านะครับไม่ต่ำกว่าปีละ 60,000 ล้านบาทนะครับ มีโรงงานเนี่ย129 แห่งทั่วโลกนะครับแล้วก็มีโรงงานที่เป็นระดับโลกเนี่ย6แห่งนะครับ มีผู้เชี่ยวชาญนะครับที่ช่วยเราในการพัฒนาสินค้าเนี่ยมากกว่า 6,000 คนนะครับเป็นด็อกเตอร์ทั้ง 6,000 คนเลยนะครับ ทีนี้นะครับ Unilever นะครับในแบรนด์เดิมนะครับที่เป็นรูปแบบของ Mass Product นะครับเขามี dealer อยู่แล้วนะครับเช่น Makro Big C Lotus 7-Eleven นะครับประมาณนี้นะครับซึ่งปกติแล้วนะครับการจะเป็น dealer ของ Unilever ได้นะครับต้องลงทุนหลัก10ล้านนะครับต้องมีรถขนส่งต้องสต็อกสินค้าต้อง เช่าพื้นที่นะครับต้องจ้างพนักงานนะครับทำได้แค่ในเขตพื้นที่เท่านั้นนะครับลงทุนหลัก10ล้านนะครับแต่วันนี้ครับ ในแบรนด์ใหม่ของ Unilever นะครับที่เป็น Unilever Life นะครับก็จะเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพความงามนะครับที่จัดจำหน่ายในช่องทางออนไลน์นะครับแล้วก็ออฟไลน์นะครับโดยลงทุนนะครับเพียงแค่หลักร้อยหลักพันนะครับก็สามารถเริ่มต้นธุรกิจได้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับสินค้าของ Unilever Life นะครับมีทั้งหมด200รายการนะครับโดยแบ่งออกเป็น4หมวดนะครับหมวดแรกก็คือหมวดอาวิยองนะครับจะเป็นสินค้าประเภทนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอาบน้ำล้างหน้านะครับสระผมนะครับแล้วก็อาหารเสริมเกี่ยวกับความงามนะครับ แบรนด์ที่ 2 คือแบรนด์ Beyond นะครับ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่เติบโตสูงมากๆนะครับ ก็เป็นแบรนด์เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับ นะจะเป็นตัวที่ขายดีที่สุดเนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นกล่องนะครับ เป็นขวดสีแดงๆนะครับ ก็ช่วยในเรื่องของมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้นะครับ และอื่นๆนะครับ ให้ดีขึ้นได้นะครับ ให้สุขภาพดีขึ้นได้นะครับ นะมีเรื่องของการป้องกันพวก PM 2.5 นะครับ มีการทดลอง นะครับ การวิจัยด้วยนะครับนะ อีกแบรนด์หนึ่งครับก็เป็นแบรนด์เรื่องของ River Home นะครับทำความสะอาดบ้านนะครับ แล้วก็ iFresh นะครับ ก็เกี่ยวกับ ยาสีฟันและน้ำยาบ้วนปากนะครับ นะมีทั้งหมด 4 แบรนด์ 200 รายการนะครับ ให้เราสามารถทำการตลาดได้นะครับ ทีนี้ครับช่องทางในการทำการตลาดนะครับเดี๋ยวนี้จะเป็นรูปแบบของออนไลน์ออฟไลน์แล้วนะครับ เรียกว่า business platform นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เช่น บริษัท Grab นะครับ Grab เนี่ยนะครับเป็นแพลตฟอร์มนะครับ แท็กซี่นะครับที่รวยที่สุดในโลกนะครับ แต่ Grab ไม่มีแท็กซี่เป็นของตัวเองเลยนะครับ แต่ Grab เนี่ยนะครับมีหน้าที่เป็นตัวเชื่อมนะครับ ระหว่างคนที่มีรถอยากหารายได้นะครับ กับลูกค้านะครับ หรือผู้บริโภคนะครับ เป็นตัวเชื่อมนะครับ นะ ซึ่งรูปแบบโมเดลธุรกิจใหม่ปัจจุบันนี้นะครับ จะเป็นรูปแบบที่เป็นจุดเชื่อมต่อนะครับ ระหว่างสินค้ากับผู้บริโภคนะครับ หรืออีกแบรนด์หนึ่งครับแบรนด์ Airbnb นะครับ หรือ แบรนด์พวก Agoda นะครับ ก็เป็นบริษัทโรงแรมที่รวยที่สุดในโลกนะครับ แต่ไม่มีโรงแรมของตัวเองเลยสักห้องนะครับ แต่เขามีแพลตฟอร์มนะครับ ที่เชื่อมต่อระหว่างคนที่มีห้องอยากหารายได้เสริมนะครับ กับลูกค้านะครับที่ต้องการไปเที่ยวในที่นั้นๆนะครับ มาเจอกันนะครับ โดยที่ Airbnb เนี่ยครับหรือ Agoda เนี่ยนะครับ เป็นตัวกลางนะครับ ทีนี้นะครับเกี่ยวอะไรกับ Unilever Life นะครับ Unilever Life นะครับ วันนี้เปิดโอกาสให้เราได้เป็นตัวกลางนะครับ ในการเชื่อมต่อระหว่างสินค้าของ Unilever ในแบรนด์ใหม่นะครับ ที่เขาลงทุนปีหนึ่ง60,000 กว่าล้านบาทนะครับ เชื่อมต่อกับผู้บริโภคนะครับ ที่ต้องการ สุขภาพดีขึ้นนะครับ ต้องการสวยขึ้นหล่อขึ้นนะครับ หรือคนที่อยากมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ โดยที่ให้เราเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มนะครับ เป็นตัวกลางเชื่อมต่อระหว่างสินค้ากับผู้บริโภคนะครับ โดยที่ผู้บริโภคนะครับ หรือลูกค้าเราอาจจะไม่ต้องซื้อกับเราก็ได้นะครับ เขาอาจจะมาซื้อโดยตรงกับบริษัทนะครับ หรือเดินมาซื้อที่ช็อปนะครับ หรือบนออนไลน์นะครับนะบริษัทก็จะมีแพลตฟอร์มที่รู้ว่า ลูกค้าเราเนี่ยเขาซื้อผ่านเรานะครับ โอเค ทีนี้ครับเรามาดูแพลตฟอร์มนะครับที่ ดูว่า Unilever เนี่ย support ด้านไหนให้กับเราบ้างนะครับ ต้องบอกว่าทั้งหน้าร้านนะครับที่เป็นออฟไลน์นะครับ แล้วก็บนออนไลน์ด้วยนะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ หน้าร้านนะครับ นะ ต้องถามว่าเราเนี่ยเคยคิดอยากจะเปิดธุรกิจ มาก่อนไหมครับ ธุรกิจของตัวเองนะครับเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่ายกตัวอย่างเช่น ธุรกิจยอดฮิตนะครับของคนไทยก็อาจจะเป็นเรื่องของการเปิดร้านขายเสื้อผ้า เปิดร้านกาแฟ เปิดร้านอาหารถูกต้องไหมครับ สมมุติเราอยากเปิดร้านกาแฟนะครับ ลองนึกภาพดูครับ เราเปิดร้านกาแฟร้านหนึ่งครับ เราต้องมีเรื่องอะไรบ้างครับ เราต้องเช่าพื้นที่ไหมครับนะเราต้องเช่าพื้นที่นะครับ เราต้องจ้างพนักงานนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ขายคนเดียวนะ เราต้อง เราเปิดร้านกาแฟต้องซื้อเครื่องทำกาแฟถูกไหมครับ ต้องซื้อโต๊ะ ซื้อเก้าอี้นะครับ ในการที่จะจัดร้านนะครับ ต้องตกแต่งร้าน ต้องซื้อเครื่องทำกาแฟ ต้องซื้อเมล็ดกาแฟ ต้องซื้อแก้วน้ำนะครับ ต้องซื้อหลอด ต้องซื้อ เยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้คือ การที่เราจะเปิดร้านกาแฟสาขาหนึ่งนะครับ ต้องมีประมาณนี้นะครับ ต้องจ่ายพวกค่าน้ำค่าไฟด้วยนะครับ ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดเราทำธุรกิจเนี่ย เราอยากมีร้านกาแฟของเราเองเนี่ย แค่สาขาเดียวไหมครับ หรืออยากมีหลาย ๆ สาขา ถูกไหมคนส่วนใหญ่ก็อยากมีหลาย ๆ สาขาอยู่แล้วถูกไหมครับ ก็คือต้องเปิดแฟรนไชส์ของเราต้องเปิดสาขาเพิ่มถูกไหมครับนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องลงทุนเพิ่มอีก ต้องเช่าพื้นที่ในแต่ละที่ ต้องจ้างพนักงานในแต่ละที่ ต้องสต็อกสินค้านะครับ ต้องตกแต่งหน้าร้าน นะครับ ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับ และอื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่เราต้องทำเพื่อขยายสาขาของเรานะครับ แต่วันนี้ครับUnilever Life นะครับ เห็นนะครับตรงนั้นนะครับ เห็นในเขาเรียกว่าการลงทุนที่เยอะตรงนั้นนะครับ วันนี้ครับ Unilever Life เนี่ยก็เลยเปิดนะครับ สาขาให้เรานะครับ ทั่วประเทศนะครับ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนเองนะครับ เขาลงทุนหน้าร้านให้เรานะครับ เขาลงทุนสต็อกสินค้า ลงทุนจ้างพนักงานให้เรา ลงทุนระบบต่างๆให้เรานะครับ ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ก็มีสาขาทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็ 30 กว่าสาขาแล้วนะครับ แล้วก็ที่มาเลเซีย ที่สิงคโปร์ ที่ฟิลิปปินส์นะครับ หมายความว่าไม่ว่าเราจะมีลูกค้านะครับ อยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่นะครับ เช่นเชียงใหม่นะครับ ภูเก็ต กระบี่นะครับ เขาเดินไปซื้อที่ช็อปนะครับ ที่จังหวัดนั้นๆนะครับ เรามีโอกาสที่จะได้รับส่วนแบ่งนะครับ ของสาขานั้นๆด้วยนะครับ เหมือนเราเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มนะครับ เหมือนเราเป็นเจ้าของแฟรนไชส์เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนหน้าร้านเองนะครับ ต้องบอกว่าดีมากๆนะครับ ทีนี้นะครับ ในเรื่องของออนไลน์กันบ้างนะครับ ออนไลน์เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าออนไลน์นะครับ เดี๋ยวนี้คนทำออนไลน์เยอะมากนะครับ แล้วออนไลน์ของ Unilever ต่างกับออนไลน์ข้างนอกยังไงนะครับ ออนไลน์ทั่วไปนะครับ ต้องมีเพจตัวเองถูกต้องไหมครับ ต้องมีเพจนะครับ ต้องหาสินค้าที่มีมาตรฐานนะครับ ต้องเขียนคอนเทนต์เอง ต้องมีเว็บไซต์เอง ต้องยิง ad โฆษณาเอง ต้องมีระบบการจ่ายเงิน เช่น การเก็บเงินปลายทาง การตัดบัตรเดบิตเครดิตนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ย บางทีลูกค้าจะซื้อของแล้วนะครับ แต่เราให้ลูกค้าโอนเงินก่อน ลูกค้าก็ไม่กล้าโอนถูกต้องไหมครับนะ หรือบางทีเราส่งสินค้าเก็บเงินปลายทาง แล้วเกิดลูกค้าปฏิเสธขึ้นมา เราก็ต้องรับ ต้นทุนตรงนั้นเพราะเราส่งของไปแล้วนะครับนะต้องแพ็คของเองต้องส่งเองนะครับ ต้องสต็อกสินค้าเอง ต้องติดตามลูกค้าต้องเพิ่มยอดขายเองนะครับ อันนี้คือ 10 อย่างที่คนทำออนไลน์ข้างนอกทำอยู่นะครับ แต่วันนี้ครับถ้าเกิดเราร่วมมือกับ Unilever นะครับ เรามีหน้าที่คือ 1 ก็คือเปิด Facebook นะครับ ซึ่งเชื่อว่าทุกคนมี Facebook อยู่แล้วนะครับ หาสินค้าที่มีมาตรฐานนะครับ ไม่ต้องเพราะว่า Unilever ลงทุนให้เรา 60,000 กว่าล้านทุกปีนะครับ เรียนสร้างคอนเทนต์นะครับ ไม่ต้องเรียนเองเพราะว่า Unilever มีคอนเทนต์ให้เรานะครับ เราสามารถนำคอนเทนต์นะครับไปใช้ไปโพสต์ได้เลยนะครับ มีเว็บไซต์เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับเรานะครับ มีการทำการตลาดบนออนไลน์ให้กับเราด้วยนะครับ มีระบบการเก็บเงินปลายทางนะครับ การตัดบัตรเดบิตเครดิตนะครับ มีครบเลยนะครับ แพ็คของส่งของนะครับ มีระบบแพ็คของส่งของให้เราด้วยนะครับ ไม่ต้องแพ็คเอง ไม่ต้องส่งของเอง ไม่ต้องสต็อกเองนะครับ มีระบบ call center ระบบ Line แอดคอยติดตามให้เรานะครับ มีโปรโมชั่นดีๆนะครับ คอยเพิ่มยอดขายให้กับเรานะครับ อย่างนี้ครับ ถ้าเกิดเราเลือกได้นะครับ เราอยากทำเองคนเดียวทั้งหมด 10 อย่างไหมครับ หรือว่ามีคนช่วยทำดีกว่านะครับ ต้องบอกว่ามีคนช่วยทำเนี่ยย่อมดีกว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องเหนื่อยคนเดียวนะครับ ทีนี้นะครับ จะพบเราได้ที่ไหนบ้างนะครับ ก็สรุปง่ายๆคือ มีทั้งหน้าร้านนะครับ บนโซเชียลมีเดียนะครับ เว็บไซต์นะครับ แล้วก็ใน digital tool ต่างๆนะครับนะ digital tool เนี่ยก็คือนะที่เราลงทุนไปหลักร้อยหลักพันนะครับ Unilever เนี่ยเขา support ในเรื่องของระบบออนไลน์ ระบบหน้าร้านให้กับเราด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างง่ายๆสั้นๆนะครับ บางหัวข้อนะครับ ที่ เป็นแพลตฟอร์มที่ Unilever เนี่ยเขาลงทุนในการช่วยเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดตามลูกค้านะครับ หรือติดตามผู้มุ่งหวังนะครับนะเขาก็จะมีแอปพลิเคชันนะครับที่ เราสามารถนำอีเมลนะครับ หรือว่าเราสามารถ เลือกได้ว่าผู้มุ่งหวังคนนี้นะครับ เราอยากจะติดตามด้วยเรื่องของสุขภาพนะครับ เรื่องของความงาม เรื่องของธุรกิจนะครับ หรือเรื่องของอื่นๆนะครับ ก็จะมีอีเมลเนี่ยส่งไปให้กับผู้มุ่งหวังของเรานะครับ หรือว่าลูกค้าเราเนี่ย ทุกๆสัปดาห์นะครับนะก็จะส่งไปในเรื่องที่เขาต้องการนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยก็จะมีการใช้ AI เข้ามาช่วยอีกด้วยนะครับ หรือว่าจะเป็นการเรียนรู้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเราไม่ต้องคิดเลยครับว่าเฮ้ยเราเข้ามาทำธุรกิจนี้เนี่ยเราจะทำได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเขามีระบบออนไลน์นะครับ สามารถเรียนรู้ตั้งแต่การเริ่มต้นธุรกิจได้เลยนะครับ การทำธุรกิจบนออนไลน์ การใช้ดิจิตอลทำงานนะครับ หรือการทำธุรกิจต่างๆนะครับ สามารถทำได้ง่าย ๆเลยนะครับ จากการเรียนรู้นะครับ บนออนไลน์นะครับ และอยากรู้เรื่องสินค้าความงาม อยากรู้เรื่องสินค้าสุขภาพนะครับ สามารถเปิดเว็บไซต์นะครับ เปิดแอปพลิเคชัน และเข้าเรียนรู้ได้เลยนะครับ นะหรือจะมีเรื่องของคลังคอนเทนต์นะครับ ทีนี้เราทำธุรกิจเนี่ย เราไม่ต้องคิดเลยว่าเอ้ยเราจะไปคิดคอนเทนต์ยังไง เราจะหารูปที่ไหน หรือข้อมูลสินค้าแต่ละตัวเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องบอกว่าเขาทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถดึงคอนเทนต์นะครับ ดึงรูปภาพต่างๆนะครับ หรือดึงข้อมูลสินค้าต่างๆเนี่ยมาจากแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะครับ ง่ายมากๆนะครับ หรือว่านะเหมาะมากๆครับ ยุคปัจจุบันครับ คนไม่ได้ทำแค่อาชีพเดียวนะครับ บางคนทำงานประจำด้วยนะครับ บางคนเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับนะก็สามารถใช้แอปเนี้ยของ Unilever Life นะครับในการที่จะ ดึงคอนเทนต์นะครับมาตั้งเวลาในการโพสต์ได้นะครับ แล้วก็สามารถประมวลผลได้ด้วยนะครับ ว่าที่เราโพสต์ไปเนี่ย เวลาไหน work เวลาไหนไม่ work ยังไงนะครับ สามารถปรับปรุงได้นะครับ สามารถตั้งเวลาได้เลยนะครับ ต้องบอกว่าแพลตฟอร์มนี้นะครับออกมาตอบโจทย์มากๆนะครับ อีกรอบหนึ่งครับ พบเราได้ที่ไหนบ้างนะครับ ก็จะมีการลงทุนหน้าร้านให้เรานะครับ ลงทุนโซเชียลมีเดีย ลงทุนเว็บไซต์ แล้วก็ลงทุนแอปพลิเคชันนะครับ ที่เป็น digital tool ให้เราด้วยนะครับ จากที่บอกมาเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะนะครับชอบช้อปปิ้งนะครับ แค่ช้อปปิ้งอย่างเดียวนะครับ ซื้อสินค้าใช้ อาจจะเริ่มต้นด้วยการซื้อสินค้าใช้ ยังไม่ได้อยากทำธุรกิจนะครับ แค่ซื้อสินค้าใช้เนี่ยก็ได้เงินคืนทันทีขั้นต่ำ 5% แล้วนะครับ นะก็ขึ้นอยู่กับยอดซื้อของเรานะครับ อาจจะเป็น 5% 6% 7% 8% เนี่ยก็แล้วแต่เลยนะครับ แล้วแต่ยอดซื้อของเรานะครับ เพียงแค่ช้อปปิ้งนะครับ เปลี่ยนที่ซื้อ เปลี่ยนที่ซื้อสบู่ เปลี่ยนที่ซื้อยาสีฟันนะครับ เปลี่ยนที่ซื้ออาหารเสริมนะครับ แค่นี้ก็ได้เงินคืนแล้วง่ายๆนะครับ ไม่ต้องรักษายอด ไม่มีขั้นต่ำเลยนะครับนะจ่ายทุกเม็ดจริงๆนะครับ หรือบางคนชอบขายของออนไลน์นะครับ อย่างที่เมื่อกี้บอกเลย ไม่ต้องแพ็คของเอง ไม่ต้องสต็อกของเอง ไม่ต้องส่งเอง ไม่ต้องคิดคอนเทนต์เองนะครับ เพียงแค่นะอาจจะแชร์ลิงก์บนออนไลน์นะครับ หรือว่าส่งข้อมูลไปให้เพื่อนๆนะครับ มีคนคลิกเข้ามาซื้อนะครับ บริษัทจัดส่งจากโกดังบริษัทให้กับลูกค้าเราโดยตรงนะครับ เราไม่ต้องส่งเองนะครับ และเรารับยอดขายเลยทันทีนะครับ ไม่มีขั้นต่ำนะครับ 5% นะครับนะหรือถ้าเรามียอดมากกว่านั้น เราก็ได้ไป 5% 10% 15% แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ยอดขายของเราเลยนะครับ โดยที่ไม่มีขั้นต่ำเลยนะครับ หรือใครนะครับที่ชอบนะครับ อยากที่จะมีแฟรนไชส์นะครับ ขยายแฟรนไชส์เป็นของตัวเองนะครับ ก็สามารถขยายแฟรนไชส์ได้นะครับ โดยที่เขาก็จะมีเปอร์เซ็นต์ต่างๆ ให้เรานะครับนะต้องบอกว่าไม่ว่าเราจะชอบช้อปปิ้งอย่างเดียวนะครับ หรือชอบขายของอย่างเดียวนะครับ หรือชอบขยายแฟรนไชส์นะครับ ธุรกิจ Unilever Life นะครับ ตอบโจทย์คนทุกประเภทจริงๆนะครับ และตอนนี้ครับโอกาสนะครับที่ดีที่สุดอยู่ในมือของเราแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเพิ่งเปิดนะครับปี 2020 นะครับเพิ่งเปิดนะครับ Unilever Life นะครับ สามารถเริ่มต้นทำได้ทันที 4 ประเทศนะครับ ทั้งประเทศไทย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์นะครับนะสามารถช้อปปิ้ง สามารถขายของออนไลน์ สามารถขยายแฟรนไชส์ได้ทันที 4 ประเทศนะครับ ในวันนี้เลยนะครับนะต้องบอกว่าโอกาสดีๆแบบนี้นะครับ ที่บริษัท Unilever บริษัทระดับโลกจะมาเปิดโปรเจกต์แบบนี้นะครับ ให้คนไทย คนมาเลเซีย คนสิงคโปร์ คนฟิลิปปินส์นะครับ ได้ทำเป็นคนแรกๆของโลกเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าหาได้ยากมากๆนะครับนะใครที่ฟังโปรเจกต์นี้แล้วสนใจนะครับ ให้ติดต่อผู้แนะนำเลยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากนะครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดเลยนะครับ ปี 2020 นี้เลยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ รีบไปติดต่อผู้แนะนำเลยนะครับ